เนี่ย ห้องห้อง โอ้ โอ้ ว่านั่นมันชะโดนี่หว่า โอ้มาละโอ้ยชะโดมันกัดเต็มเต็มเลยบาดเด้อ โอ้ยเอาเอามามาชะโดชะโด อึบอึบ โอ้ยขาดไหมวะ เรียบ โอ้ยไหลยาวเลย โอ้ย โอ้ชะโด บ้าเอ้ย ขาดไหมวะเนี่ย ตาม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  เอ้ โอ้ยาวเลยครับวิ่งยาวเลย วิ่งยาวโอ้ โอ้ เฮ้ย ขาดไหมวะ ขาดไหมจะขาดไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหลือกัน โยละไหลยาวนะครับผม ไหลไหลยาว มาแล้ว มา มามามาขึ้นมา ขึ้นมา เออไหลไปยาว สดไหมนะ เมกะแบตเบบี้ป๊อปอีกตีกระตุกไงจะโตกัดตัว มาขึ้นมา ไปจ้าเว้ยขึ้นมาได้ โอ้ ไปไหนละเนี่ย จะอยากไปมาแล้วครับ ขึ้นมาแล้วเร็ว โอ้โหแรงเยอะมากเลย โอ้โห แรงเยอะมาก มาให้มา หมดไปแล้ว หมดไปแล้วครับ แค่เราแปะ ขึ้นมาขึ้นมาเห็นตัวแล้วครับประมาณสามโล ตอนนี้ประมาณสามโล แรงยังไม่หมดนะเนี่ย ไต่ตามไต่ตามโอ้โห เบ็ดดวงเล็กๆเองครับ เบ็ดกระตุกเบ็ดกระตุก หมดยังหมดยัง หมดยังช้าหมดยังอึ๊บ มาแล้วครับขึ้นมาแล้วโอ้ย มา โอ้ อืมงานแววสองหกนะครับแววสองหกคันนี้ หมดยังอ่ะ ยังไม่หมดใช่ไหมเห็นหัวแล้วครับเห็นหัวแล้ว โอ้โห โอ้โหครับโอ้โห มาแล้วครับแค่โด โลตัวนี้สามแค่โลตัวนี้สามโลไม่ได้เอาสวิงมานะครับผม ไม่ได้เอาสวิงมา ต้องหมดดวง เรียบร้อยครับโอ้ โอ้โห โอ้โหครับ สาม วันนี้มีสามเบบี้ปั๊บอีกจัดให้นะครับตาหายไปหนึ่งดวง โอ้โห เบบี้ปั๊บอีกจัดให้ครับ ยอด สุดยอดเลย เอาละเดี๋ยวขอถ่ายภาพนิ่งก่อน